อันนี้ก็จะเป็นในแบบฝึกหัดหน้า 64 นะคะ จะเป็นการหารความยาวค่ะ เป็นการหารเกี่ยวกับความยาวค่ะ ก็จะเป็นหารสั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับการหารสั้นที่เราเคยเรียนมาแล้ว ในบทที่ 8 เกี่ยวกับการหารนะคะ เดี๋ยวเรามาหารกันเลยเนาะ เวลาหารเนี่ยเราก็จะหารจากหน้าไปหลังใช่ไหมคะ ก็คือหารจากซ้ายไปขวานั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนเลยค่ะ 40 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร หารด้วย 4 เริ่มจากนำ4ไปหาร 6 ก่อนค่ะ 4 ที่ใกล้เคียงกับ 6 มากที่สุดก็คือ 4 1 4 6 ลบ 4 เหลือ 2 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 20 ใช่ไหมคะ 4 อะไรให้ได้ 20 ก็คือ 4 5 20 ใช่ไหม20 กับ 20 ลบกันก็เหลือ 0 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็รวมกันก็จะกลายเป็น 8 เนาะ นำ4ไปหาร 8 4 อะไรให้ได้ 8 ก็คือ 4 2 8 อันนี้พอที่จะนึกภาพในส่วนของการหารที่ผ่านมาออกไหมคะ มันคือทำเหมือนกันเลย ใครที่ได้การหารสั้นเรื่องนี้ก็จะสบายมากๆเลยนะคะ ตอบ 15 เซนติเมตรกับ 2 มิลลิเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ เป็น 315 เมตร 49 เซนติเมตร หารด้วย 7 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะหารจากหน้าไปหลัง หรือจากซ้ายไปขวานะคะ 7 หาร 3 ไม่ได้ค่ะ แต่ 7 สามารถหาร 31 ได้ 7 ที่ใกล้เคียง 31 ก็คือ 7 4 28 ค่ะ 28 กับ 31 ลบกัน 28 แล้ว 29 30 31 เหลือ 3 ใช่ไหมคะ เหลือ 3 พอมากับเลข 5 ก็จะกลายเป็น 35 ใช่ไหมคะ พอมาเขียนทดใกล้เลข 5 ก็จะเป็น 35 นำ7ไปหาร 35 ค่ะ 7 อะไรให้ได้ 35 ก็คือ 7 5 35 นึกออกไหมคะ 35 กับ 35 ลบกันเหลืออะไรคะ เหลือ 0 ใช่ไหม ดึง 4 ลงมา 7 อะไรให้ได้ 4 มีไหม ไม่มี ต่อมานำ7มาหาร 49 เลยใช่ไหมคะ 7 อะไรได้ 49 ก็คือ 7 7 49 นั่นเอง ข้อนี้ก็จะตอบ 45 เมตรกับ 7 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ เป็นกิโลเมตรกับเมตร ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นำ8ไปหาร 4 ก็หารไม่ได้เนาะ ก็นำ8ไปหาร 42 เลยค่ะ 8 ที่ใกล้เคียงกับ 42 มากที่สุดก็คือ 8 5 40 ใช่ไหมคะ 42 ลบ 40 ก็เหลือ 2 ค่ะ ตรงนี้ก็กลายเป็น 24 ค่ะ 8 อะไรได้ 24 ก็คือ 8 3 24 24 กับ 24 ลบกันก็เหลือ 0 ใช่ไหมคะ ดึง 8 ลงมาค่ะ นำ8ไปหาร8ก็ได้1ครั้งค่ะ8 1 8 8ลบ8เหลืออะไรคะ เหลือ0ค่ะ ดึง1ลงมาก็เป็น1ใช่ไหม8หาร1ไม่ได้ใส่0ต่อมาดึง6ลงมากลายเป็น16ใช่ไหมคะ8อะไรได้16ก็คือ8 2 16ค่ะ ได้53เมตรกับอีก102เมตรค่ะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ108เซนติเมตร6มิลลิเมตรหารด้วย6นำ6ไปหาร1ไม่ได้เนาะก็เลยนำ6ไปหาร10เลยค่ะ ได้1ครั้ง6 1 6 10ลบ6เหลือ4ค่ะตรงนี้ก็กลายเป็น48เห็นไหมคะ นำ6ไปหาร48ค่ะได้6 8 48ค่ะ ลบกันเหลือ0เนาะดึง6ลงมาก็กลายเป็น6นะคะ6อะไรให้ได้6ก็6 1 6ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ18เซนติเมตรกับ1มิลลิเมตรค่ะ อุ้ยเลข1เหมือนเลข0เลยขอโทษทีค่ะ ต่อมาข้อที่5ค่ะ830เมตรกับ75เซนติเมตรหารด้วย5ค่ะ นำ5ไปหาร8เนาะหารได้ค่ะ5 1 5 8ลบ5เหลือ3ตรงนี้ก็กลายเป็น33 5อะไรให้ใกล้เคียง33มากที่สุดก็คือ5 6 30 33ลบ30เหลือ3ตรงนี้ก็กลายเป็น30ใช่ไหมคะ5อะไรให้ได้30ก็คือ5 6 30ค่ะ ต่อมาดึง7ลงมาใช่ไหม ก็เป็น7 5หาร7 5อะไรให้ได้7ก็5 1 5นะคะ7ลบ5เหลือ2ค่ะ ตรงนี้กลายเป็น25 5อะไรให้ได้25ก็5 5 25ข้อที่5ตอบ166กับอีก15เซนติเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่6ค่ะ 1,989 กิโลเมตรกับอีก720เมตร หารด้วย9 9หาร1ไม่ได้ใส่0หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ต่อมานำ9ไปหาร19ค่ะ9อะไรที่ใกล้เคียง19มากที่สุดก็คือ9 2 18 19ลบ18เหลือ1ตรงนี้ก็กลายเป็น18นะคะ นำ9ไปหาร18เหมือนเดิมค่ะ9อะไรให้ได้18ก็9 2 18ค่ะ18ลบ18เหลือ0ค่ะ ตรงนี้ก็กลายเป็น9ใช่ไหมคะ9หาร9ก็คือ9 1 9นั่นเอง9ลบ9เหลือ0ใช่ไหมคะ ต่อมานำ9มาหาร7ได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ใส่0ตรงนี้เนาะ ต่อมาดึง2ลงมาก็กลายเป็น72ใช่ไหมคะ9อะไรให้ได้72 ก็คือ 9 8 72 ใช่ไหมคะ 72 กับ 72 ลบกันเหลือ 0 ตรงนี้กับตรงนี้ก็เป็น 0 ใช่ไหม 9 แล้วได้ 0 ไม่มีก็ใส่ 0 เนาะ ได้คำตอบก็คือ 221 กิโลเมตรกับอีก 80 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ